สวัสดีค่ะทุกๆคน วันนี้นะคะหนึ่งก็เก็บเอาประโยคภาษาอังกฤษนะคะสิบประโยคด้วยกันมาฝากเพื่อนๆ ซึ่งประโยคภาษาอังกฤษเหล่านี้เนี่ยเป็นประโยคที่จะทำให้คนฟังนะคะ รู้สึกว่าเราเป็นคน nice จังเลย เป็นคนน่าคุยด้วยจังเลยนะคะสำหรับเพื่อนๆที่เพิ่งเริ่มต้นเรียนภาษาอังกฤษนะคะ การท่องประโยคภาษาอังกฤษไปเป็นประโยคประโยคเลย แล้วค่อยเอาไป adapt ใช้อะไรเงี้ย เป็นวิธีการที่ดีมากๆเลยนะคะ เขาบอกว่านะคะ ต่อให้เราท่องคำศัพท์ได้เป็นพันๆคำนะคะ มันก็ไม่การันตีว่าเราจะสามารถประกอบเรียบเรียงมันออกมาเป็นประโยคได้ แต่ถ้าเรานะคะท่องประโยคอะไรบางอย่างนะคะ มาเพียงแค่ สิบยี่สิบ ประโยคเนี่ย พอผ่านไปเรื่อยๆนะคะ สะสมประโยคเหล่านี้ไปเรื่อยๆนะคะ วันหนึ่งอ่ะเรานะจะพูดภาษาอังกฤษได้เก่งกว่าคนที่เขารู้คำศัพท์เยอะๆอีก เพราะฉะนั้นนะคะ วันนี้หนึ่งเก็บมาฝาก สิบ ประโยคด้วยกัน เดี๋ยวเพื่อนๆนะคะ มาออกเสียงตามแล้วหนึ่งก็จะอธิบายให้ฟังด้วยนะคะว่า แต่ละประโยคเนี่ยเราจะใช้ในกรณีไหนได้บ้างนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะ ประโยคแรกนะคะ เป็นประโยคที่เราสามารถใช้บอกเพื่อนว่าให้โอกาสเขาหน่อยนะคะ ก็คือประโยคนี้เลยค่ะ Give him a shot. Give him a shot. Give him a shot จะใช้เวลาที่เราจะบอกเพื่อนเราว่าเฮ้ยให้โอกาสเขาหน่อย ต่อให้จะเป็นเรื่องงาน เรื่องความรัก หรือเรื่องอื่นๆก็ได้นะคะ ในกรณีที่เราจะบอกว่าเฮ้ยให้โอกาสเขาหน่อย give him a shot ถ้าเกิดเขาที่เราพูดถึงเนี่ยเป็นผู้หญิงเราก็แค่บอกว่า give her a shot นะคะ เปลี่ยน him เป็น her แค่นั้นเองนะคะ อีกประโยคนึงก็คือคำว่า give it a try. Give it a try แปลว่าลองดูก่อน give it a try นะคะลองดูก่อน อย่าเพิ่งแบบตัดโอกาสออกไป ลองดูสิอาจจะได้ก็ได้ หรืออาจจะไม่ได้ก็ค่อยว่ากันนะคะ give it a try พยายามดูก่อน อีกคำหนึ่งนะคะคำนี้ก็เป็นคำที่หนึ่งใช้บ่อยมากๆเลย ก็คือคำว่า fair enough. Fair enough เนี่ย fair enough นะคะ เราจะใช้เวลาที่ใครอธิบายอะไรบางอย่างแล้วเราก็อ้าเชื่อก็ได้ โอเคก็เออก็จริงอะอย่างที่เธอพูดมันก็จริงอะเออ fair enough ก็เชื่อก็ได้เออก็จริงนะคะ เหมือนเวลาที่เราเถียงกับเพื่อนเรื่องอะไรบางอย่าง แล้วเพื่อนก็ให้เหตุผลที่มันฟังขึ้นมา แล้วก็แบบโอเคงั้นฉันเชื่อก็ได้โอเค fair enough ก็จริงอะที่เธอพูดมันก็ถูก fair enough นะคะ ใช้ได้เหมือนกัน ต่อไปคำนี้เป็นคำที่คนไทยส่วนใหญ่ชอบใช้นะคะ ซึ่งถือว่าเป็นเรื่องดีมากๆเลย เพราะว่าเราเป็นคนขี้เกรงใจใช่ไหมคะคำนี้ก็คือคำว่า sorry for bothering you. Sorry for bothering you นะคะ ก็คือขอโทษที่รบกวน จะใช้เวลาที่เรากำลังจะขอให้ใครบางคนช่วยเหลืออะไรเราบางอย่างนะคะ sorry for bothering you นะคะ พูดก่อนเวลาที่เราจะแบบ เอ้ย ขอโทษนะ แบบขอโทษที่รบกวน แต่ว่าช่วยอันนี้หน่อย คือเราจะยังเรายังไม่รบกวนเขาหรอก แต่เราจะใช้พูดก่อนที่เราจะขอความช่วยเหลือนั่นเอง Sorry for bothering you ประโยคถัดมานะคะก็เป็นประโยคที่เราคนไทยทุกคนควรจะฝึกใช้เยอะๆนะคะ ก็คือประโยคนี้เลยค่ะ It makes sense นะคะ It makes sense เนี่ย make เนี่ยจะเติม s ด้วยใช่ไหม เพราะว่าคำว่า sense มันเป็น s อยู่แล้ว เราก็เลยจะไม่ค่อยได้ยิน makes ที่มี s ก็จะเป็น it makes sense หรือ that makes sense นะคะ ก็คือเอ้ย เออ มันก็จริงอ่ะ มันก็เป็นเหตุเป็นผลดี จะใช้เวลาที่เราคุยกันกับเพื่อนอะไรอย่างนี้ แล้วเพื่อนก็อธิบายเหตุผลอะไรมา แล้วก็เราก็บอกเออ มันก็ ก็เออ ที่เธอพูดมันก็ถูกนะอะไรเงี้ย that makes sense ถ้าสมมติว่าเราประชุมเรื่องงานอะไรอย่างนี้นะคะ แล้วเพื่อนก็บอกว่าถ้าเราใช้สถานที่เนี่ย มันแพงนะ แพงกว่าที่อื่นอีก แล้วเราอ่ะเอาเงินตรงเนี้ยไปทำอย่างอื่นไม่ดีกว่าหรอ แล้วก็แบบอ่ะ It makes sense. That makes sense นะคะ ที่เธอพูดอ่ะ มัน make sense นะ มันก็จริงนะนะคะคำนี้จะไม่เหมือนคำว่า fair enough ยังไง ก็คือ fair enough เนี่ยจะใช้เวลาที่คนอื่นพูดอะไรให้เหตุผลกับเรามาที่เราจะแบบเปลี่ยนใจไปเชื่อเขาน่ะเราก็เป็น fair enough แต่ that makes sense หรือ it makes sense เนี่ยก็คือเราคุยกันอะไรเงี้ยเราหาพยายามหาเหตุผลที่จะตัดสินใจประกอบการตัดสินใจอะไรอย่างงี้นะคะ ประโยคต่อไปก็คือ you are right. You are right นะคะ เธอถูก ก็แปลอย่างนั้นเลยค่ะแปลว่าเออเธอพูดถูก เธอถูกอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เวลาที่เราพูดอะไรผิดหรือว่าเวลาที่เราพูดถึงสมมุติฐานอะไรบางอย่าง แล้วมันมันดูเพี้ยนเพี้ยนมันดูไม่ไม่ใช่ความจริงนะคะ แล้วเพื่อนก็พูดใหม่เฮ้ยไม่ได้แบบนี้ไม่ไม่ได้นะอะไรอย่างเงี้ยอย่าทำแบบนั้นอะไรเงี้ยแล้วเราก็เออก็จริงอ่ะสิ่งที่เธอพูดมันก็จริงแล้วก็บอกว่า you are right ประโยคนี้นะคะ ควรจะใช้บ่อยๆ เพื่อที่จะทำให้เพื่อนร่วมงานอ่ะรู้สึกว่าเราอ่ะเป็นคนที่รับฟังเหตุผลนะ เป็นคนที่รับฟังนะคะ แล้วถ้าเราผิดอะไรอย่างเงี้ย แล้วเพื่อนพูดในสิ่งที่ถูกต้องเราก็บอกว่า you are right อีกคำหนึ่งแล้วถ้าเราทำอะไรผิดพลาดล่ะ เวลาที่เราทำอะไรผิดพลาดนะคะ เราควรจะขอโทษ ซึ่งวิธีการขอโทษก็มีหลายอย่างนะคะ ก็มี สอง ประโยคที่หนึ่งจะมาฝาก อันแรกก็คือ my mistake my mistake นะคะ my mistake ก็คือเอ้ยมันเป็นความผิดของฉัน เอ้ย ฉันผิดเองอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เช่นถ้าสมมติว่าเวลาที่เราอ่ะสมมติเราจัดอีเวนต์แล้วเรานับจำนวนร้านอาหารอะไรอย่างงี้ใช่ไหมแล้วเราเอ้ยมีแค่สิบล้านอะไรเงี้ยแล้วเพื่อนบอกไม่ใช่มันมีตั้งสิบห้าล้านนะ เธอนับผิดหรือเปล่า แล้วเราก็เช็คแล้วก็อ่ะเรานับผิดจริงๆ แล้วก็บอกอ่ะ my mistake my mistake นะคะ และอีกประโยคนึงเป็นประโยคถัดมาก็คือประโยคที่ว่า I am sorry I am sorry ก็คือเพราะเราทำอะไรผิด เราก็บอกเอ้ยขอโทษนะ I am sorry เนี่ยควรจะใช้บ่อยๆนะคะ เพราะว่ามันเป็นประโยคที่ทำให้คนฟังรู้สึกว่าเออเราเป็นคน nice อะไรเงี้ยเราเป็นคนที่นึกถึงคนอื่นนะ ไม่ใช่ว่าเอ้ยฉันถูกตลอดอะไรอย่างงี้นะคะ แล้วเราก็ใช้คำว่า I am sorry ได้ ประโยคถัดมานะคะก็คือเวลาที่มีคนพูดขอบคุณเรา อย่ายิ้มตอบรับหรือแค่พยักหน้าเฉยๆนะคะ เพราะว่าฝรั่งเนี่ยนะคะหรือชาวต่างชาติเนี่ยเขาไม่เข้าใจ เพราะว่าการสนทนาของเขาเนี่ยหลักๆก็คือเป็นการพูดออกมาใช่ไหมคะ ถ้ามีใครมาขอบคุณเรา เราก็พูดกลับไปว่า you're welcome you are welcome ก็คือ you're welcome ยินดีจ้า ก็คือเหมือนคำว่าไม่เป็นไรในภาษาไทยนะคะ แต่ว่ามันก็คือด้วยความยินดีเพื่อเป็นการที่ทำให้คนที่ขอบคุณเราอะรู้สึก เออ คิดไม่ผิดที่ขอบคุณเราอะไรอย่างนี้นะคะทำให้เราดูเป็นคน nice ขึ้น ประโยคสุดท้ายนะคะเป็นประโยคที่คนไทยไม่ถนัด แต่ฝรั่งพูดกันบ่อยมากนะคะ เวลาที่เราไปเข้าซูเปอร์มาร์เก็ตเข้า เซเว่น อีเลฟเว่น ก่อนที่เราจะบอกลานะคะ ในช่วงที่เรากำลังจะพูดว่า goodbye see you later หรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะ ให้เราพูดว่า have a nice day have a nice day นะคะ have a nice day ก็คือขอให้มีวันที่ดีนะคะ มันเหมือนภาษาไทยเวลาที่เราพูดว่าโชคดีนะ ฝรั่งเขาจะพูดกันตลอดเลย have a nice day have a nice weekend have a nice vacation have a nice holidays อะไรอย่างนี้นะคะ เขาก็จะพูดกันเป็นเรื่องปกติเลย พอๆกับคำว่า how are you เลยนะคะ เพราะฉะนั้นหนึ่งนะคะ อยากฝากให้เพื่อนๆที่กำลังฝึกภาษาอังกฤษทุกๆคนนะคะ หัดใช้คำว่า have a nice day เวลาที่เราเจอฝรั่งแล้วเราคุยกัน แล้วเราก็กำลังจะแยกจากกันนะ นี่ก็เป็น สิบ ประโยคนะคะ ที่หนึ่งอยากจะให้เพื่อนๆทุกคนที่กำลังเรียนภาษาอังกฤษอยู่ ฝึกพูดให้ได้ ฝึกพูดให้ชินนะคะ เพราะว่า สิบ ประโยคนี้ถ้าฝรั่งได้ยินเราพูดแบบนี้นะคะ เขาจะรู้สึกประทับใจมากขึ้น และเขาจะรู้สึกว่าอยากคุยกับเรา เพราะว่าเราดูเป็นธรรมชาติมากขึ้น ไม่เก้อไม่เขินอะไรมากมายนะคะ ลองฝึกใช้ดูนะคะ ถ้าเพื่อนๆคนไหนมีคำถามอะไรหรือว่าอยากให้หนึ่งอธิบายประโยคอื่นอีกก็สามารถพิมพ์มาในคอมเมนต์ได้เลยนะคะ วันนี้ก็ขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะคะ Thank you for watching. Have a nice day. บ๊ายบายค่ะ.